สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน สวัสดีวันพุธนะ วันพุธ วันนี้วันที่ เท่าไหร่อ่ะ 18 ใช่ไหมโอเค กำลังจะมารับเพื่อนคนเดิมอ่ะ คนดำ ยานาเคล คนปานามา เพราะเราจะไป กินข้าวกันอีกแล้วดูหนัง <laughs> โอเคนี่บ้านเขาร่มรื่นมากเนี่ยนี่สวนหน้าบ้านเขา โอเคครับ มาถึงแล้วนะ โอเค หมาไม่ต้อนรับด้วยได้ยินเสียงหมาป่ะเมื่อกี้เนี่ย โอเค เฮาส์เขาเนี่ย สวยมากมีต้นไม้ร่มรื่น มีสวนหน้าบ้านนะก็เอาหมาเข้ามาเนี่ย Hey girls, why are you making me wait so long?
I have 2 minutes.
<laughs> โอเคครับ Hi Mocha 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 โอเคครับ วันนี้อากาศดีมาก วันนี้มาโรงแรม ไม่ได้อยู่ในตัวเมืองนะครับ downtown ออกมานิดนึง ชื่อ Boulder Station เนี่ย ขึ้นมาจอดชั้นดาดฟ้าเนี่ย แล้วก็มองไปเห็นวิวเห็นไหมของ las vegas เห็นไหมพวกโรงแรมต่างๆเนี่ยอยู่ไกลๆเนี่ย แล้วก็นู่นไปอีกฝั่งหนึ่งก็เป็น downtown Las Vegas โอ Las Vegas area แล้วก็นี่ก็ the Strip area โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูเพื่อนกันนะ We are again. Hi. Hi. โอเคครับ มาถึงร้านอาหารกันแล้วนะ วันนี้มาทาน ไม่รู้จะสั่งอะไรก็เลยสั่งสเต็กไป เดี๋ยวเข้ามาเราจะสั่งให้ดู เนี่ย ดูคนสวย She is so beautiful.
Oh, thank you.
Because she's treating me to dinner tonight, so we have to give her some compliment. ชมมันหน่อยเพราะว่ามันเลี้ยงคืนนี้ก็เลยต้องชมมันหน่อย <laughs> เรามาเจอกันนะ โอเคครับมาแล้วเนี่ยน่ากินมากเลย ไม่ได้กินเนื้อมานานแล้วเพราะว่าหยุดกินเนื้อไป เพราะว่ารักษาสุขภาพ วันนี้ก็เลยขอจัดเป็นสเต็กหน่อย มีเนื้อมี ถั่วฝักยาว ถั่วเขียวเนี่ยเข้าไปคั่วใส่น้ำมันนิดนึง แล้วก็มันฝรั่งแล้วก็มีเกรวี่นะครับ โอเค ขอเวลาไปทานก่อนนะครับ เดี๋ยวจะทานเผื่อนะครับทุกคน ฮัลโหลเจอกันอีกแล้วนะครับอ๋อเพิ่งทานอาหารเสร็จเนี่ยอิ่มมากเนี่ย ทีนี้ก็จะไปดูหนังกันละ จะไปดูซินเดอเรลล่าเพื่อนๆดูกันหรือยัง เขาบอกสนุก โอเคนะครับเนี่ยเสียงดังไปหน่อยเพราะว่าเราอยู่ในคาสิโนไง เสียงดังนิดนึง โอเคนะครับ แล้วเราเจอกันใหม่ สวัสดีครับ สวัสดีอีกรอบนะ เพิ่งดูหนังซินเดอเรลล่าเสร็จ ก็จะกลับบ้านแล้วก็มืดแล้วเนาะ อยากถ่ายโชว์วิว las vegas ตอนกลางคืนเฉยๆเนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูนะ สวยมาก โอเค ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ มันไกลไปหน่อยนะ นี่ซูมได้แค่นี้แหละ เห็นไหมไกลๆ เป็นพวกโรงแรมกับคาสิโน las vegas สตริปนะ นั่นก็ชิงช้าสวรรค์ยักษ์ที่เขาเพิ่งสร้างเสร็จประมาณปีหนึ่งแล้วล่ะ แล้วก็นู่นฝั่งนู้นก็เป็น downtown las vegas โอเคครับ ถ่ายมาให้ดูแค่นี้ละอากาศดีมากวันนี้ แจ่มใส แต่พยากรณ์อากาศบอกเดี๋ยวฝนอาจจะตก แต่ก็จะกลับบ้านแล้วล่ะเพราะเดี๋ยวฝนตก โอเคครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่สวัสดี